ประกันสังคมมาตรา 39 ยังจำเป็นอยู่บ่ มาตรา 39 คือคนที่เคยเป็นพนักงานแล้วออกมาจ่ายเองนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเภหนุงหนิงเอง รู้สึกว่ามันบ่จำเป็นเลย เพราะว่าหยัง สิทธิ์อิหยังก็บ่มี อย่างเช่นร้านยาเภหนุงหนิงนี่รับสิทธิ์บัตรทองแม่นบ่ค่ะ 32 โรค คนใช้บัตรทองได้รับยาฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย แต่ประกันสังคมใช้บ่ได้ เงินสวัสดิการอิหยังก็บ่มีนะคะ แล้วที่สำคัญคือได้แค่ขูดหินปูน 800 บาท ซึ่งบัตรทองก็ขูดได้คือกัน ประกันสังคมได้หยัง ต้องคลอดบุตรจั่งสิได้ 15,000 แต่เฮาจ่ายเดือนละ 432 บาท ตกปีหนึ่งก็เกือบ 6,000 แต่ให้ค่าคลอดบุตรแค่ 15,000 หาเองก็ได้คันว่าจั่งซั้น แล้วที่หนักกว่านั้นคือ มีลูกให้เดือนละ 200 บาทจนลูก 6 ขวบ แพมเพิร์สยังบ่ได้เลยเด้ค่ะ 200 แล้วตอนนี้ยิ่งมีปัญหาเรื่องเอาเงินไปซื้อตึกร้าง แพงกว่าปกติสองเท่า ประกันสังคมเฮ็ดอีหยังอยู่ ถามอีหลี มันยังคุ้มอยู่บ่ ประกันสังคมมาตรา 39 นี่ แพรหนิงคิดว่าแพรหนิงคงสิออกแล้วล่ะค่ะ เอาเงินในส่วนนี้ปีละ 5-6 พัน ไปซื้อประกันสุขภาพ นอนโรงพยาบาลเอกชนสวยๆ ยังคุ้มกว่าอีก ผู้ใดมีความเห็นแนวใด คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเด้อค่ะเด้อ